สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะมีบ้านเลขที่เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้าน วี พี View ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่เลยนะคะ สวยด้วยค่ะ พื้นที่กว้างมาก ขนาดเนื้อที่ หนึ่ง งาน สี่ ตารางวาค่ะทุกท่าน บ้านสองชั้นหลังนี้นะคะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แถมแอร์จำนวน ห้า เครื่องค่ะ แถมอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านให้ด้วยนะคะ อยู่ในทำเลที่ดีค่ะ อยู่ติดถนนทุ่งศรีเมืองหมายเลข ถนน สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ เดินทางสะดวกสบาย ที่ดินโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ หมู่บ้าน วี พี View ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ราคา สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจหรือถูกใจบ้านหลังนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่ ติดต่อด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมตัวบ้านนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ